ผลการดำเนินงานประจำเดือนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคลองใหญ่ มีดังนี้ 1. สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคลองใหญ่ ได้ดำเนินการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ระดับอำเภอ ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 2. สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคลองใหญ่ ให้การต้อนรับสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราด ในการตรวจเยี่ยมแปลงผัก โดยมีนางชุลีพร เตรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราด นำคณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ 90 วัน ปี 2566 ในพื้นที่ 3 ตำบลของอำเภอคลองใหญ่ ประกอบด้วย ตำบลหาดเล็ก ตำบลคลองใหญ่ และตำบลไม้รูด จำนวน 8 ครัวเรือน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นการช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนให้กับประชาชน และการจัดทำถังขยะเปียกช่วยลดโลกร้อน 3. สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคลองใหญ่ ลงพื้นที่รีเอ็กเรย์ข้อมูลครัวเรือนตามระบบไทย QM ในพื้นที่ตำบลคลองใหญ่ บ้านคลองใหญ่จำนวน 4 ครัวเรือน และบ้านตาหนึกจำนวน 37 ครัวเรือน ในประเด็นปัญหาไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกิน โดยมีผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้การสนับสนุนการดำเนินงานในครั้งนี้ และ 4. สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคลองใหญ่ ได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ในหมู่บ้านโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ หมู่ 3 บ้านคลองหิน ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด มีจำนวนสมาชิกทั่วไปสมัครเป็นสมาชิกจำนวน 18 ราย และมีจำนวนเงินสัจจะสะสมแรกตั้ง 500 บาท เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีการออมเงิน และนำเงินไปใช้ในการพัฒนาอาชีพ และพัฒนาคนให้มีคุณธรรม 5 ประการ คือ ซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ เห็นอกเห็นใจ และไว้วางใจซึ่งกันและกัน